เอาลองทรงต่ำเหมือนเดิมใช่ไหม
เหมือนเดิม
เดิมตัดทำไมแล้วแค่นี้พอ
ลอยคอนะ
เออ ประมาณนี้ครับผมลูกค้า ลองทรงต่ำๆ อันนี้เราก็ ขึ้นทรงกันหวีเล็กเลยครับเอาแบบ ง่ายๆเลยครับ ไม่ต้องอะไรมากมายเนาะ
อืม
ไม่มาลูกค้าลองทรงต่ำอย่างเดียว ลูกค้าไม่ได้สูงครับต้องหวีสอดเข้าไปแล้วขึ้นเลยนะครับผม ขึ้นแบบ แบบลูกทุ่งลูกทุ่งเลย เอาง่ายๆเลยไม่ต้องลีลาครับงวดนี้ ลองทรงต่ำนะครับ ข้างบนปล่อยใช่ไหมลูกค้า
ปล่อยครับ
ลูกบนปล่อยยาวครับ ประมาณนี้ครับลองทรงต่ำ ตรงนี้ก็ขึ้นทรงเหมือนกันครับ ใช้หวีเลยครับขึ้นทรง เอาแบบเสร็จไปเลยครับไม่ต้องอะไรมากมาย ข้างหูก็ ตอนปัตเตอร์เลียนเสยนิดนึงครับแล้วก็ลองหวีต่อนะครับ ลองทรงต่ำ ขึ้นทรงกันแบบง่ายๆ ไม่ต้องลีลา ลูกค้าบอกจะลีลาเยอะเนาะ ลูกค้าจะไปเที่ยวใช่ไหมลูกค้า
เที่ยวไปเที่ยว
วัยรุ่นนะครับอยากไปเที่ยวนะครับวันนี้ต้องตัดให้ไวเอาแบบหล่อๆหน่อยทันใจไว้งั้นนะเอาแบบง่ายๆเลยครับ ช่างก็จัดไปครับ คนหล่อไม่ต้องตัดอะไรมากมายครับหล่ออยู่แล้ว
<laughs>
<laughs> หนวดออกไหมหนวดอ่ะนิดๆหน่อยไหมเล็มนิดๆหน่อย
ออกด้วย เหมือนเดิม
เหมือนเดิมนะ
การให้แหลมแหลมมาก
อันนี้ขออนุญาตเรียกชื่อลูกค้านะครับชื่อง่ายๆนะครับชื่อเว็บน้องเว็บนะครับ ตัดได้เป็นเล็กน้อยใช่ไหมเว็บ
ใช่
ลูกค้าขาประจำครับ ตัดตัดจากช่างหนุ่มเป็นช่างหนุ่มอีกครับ <laughs> ลูกค้าจะเลี้ยงบนไว้ก่อนนะครับเอาแบบ ได้ยาวๆกว่านี้นะครับเราก็เจ็บตีนเอาประมาณนี้ครับ ข้างหน้าลูกข้างหน้าก็ไม่ออกใช่ไหม
ไม่ออก
พอดีเนาะ
พอดีอะ
พอดีทุกอย่างนะครับ
สวัสดีครับ น้ำขวดนี้อยู่ของละ
เอาไว้เหมือนเดิมใช่ไหม
เหมือนเดิม
โอเคกันหน่อยนึง ตอนนี้ก็กันจรครับ ข้างหลังก็กันนิดนึงครับ เดี๋ยวเป็นลงเลยใบมีดต่อ วันนี้กันไว้ก่อน หนวดลูกค้าไม่ออกนะครับแต่กันออก กันพอเท่ๆก็พอ หนวดวัยรุ่นเนาะ
อือฮึ
เข้าออกเลยมันเออ เห็นปะ
เวน
แมนยูไง
แมนยูแพ้ตกแมตช์แล้วเนี่ย
เกี่ยวกันไหมเนี่ย มันช่วงขาลงแล้วเนาะใช่ไหม
อืม
แมนยูมันช่วงขาลงแล้ว ประมาณนี้นะครับ ต่อไปนี้ก็เป็นการกันนะครับผมเมื่อกี้เราใช้ปัตเตอร์เลียนกันเอ้ยกันไปก่อนหน้านี้นะครับนี่ก็ใช้ ไม่โกนกันอีกทีนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมกัน โอเคไหมวัยรุ่น
โอเคครับ
โอเคนะลองทรงต่ำนะวีปีนะครับ ลูกค้าหนวดเขาไม่ออกนะครับหันตรงที่เออ ประมาณนี้นะครับผมลองทรงต่ำนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่างหมูบาร์เบอร์นะครับผมจะได้มีทรงผมใหม่ๆมาให้ดูครับ คลิปนี้ก็ ประมาณนี้ครับ ข้างหน้าลูกค้าก็ปีนะครับ ไว้ยาวนะครับ ช่วยกดติดตามกดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับผม ช่างหมูบาร์เบอร์ครับผม นี่ไม่มีมากครับลูกค้ารอรอ อ๋อรอก็ดีเลย อันนี้เราก็ ขึ้นทรงกันหวีเล็กเลยครับเอาแบบ ง่ายๆเลยครับ ต้องเอาง่ายๆเลยไม่ต้องลีลาครับวันนี้ ลองทรงต่ำนะครับ ข้างบนปล่อยใช่ไหมลูกค้า
ปล่อยครับ
ลูกบนปล่อยยาวครับ เอาแบบเสร็จไปเลยครับไม่ต้องอะไรมากมาย โอเคไหมวัยรุ่น
โอเคครับ
โอเคนะลองทรงต่ำนะวีปีนะครับ ลูกค้าหนวดเขาไม่ออกนะครับหันตรงที่เออ ประมาณนี้นะครับผมลองทรงต่ำนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่างหมูบาร์เบอร์นะครับผมจะได้มีทรงผมใหม่ๆมาให้ดูครับ คลิปนี้ก็ ประมาณนี้ครับ ข้างหน้าลูกค้าก็ปีนะครับ ไว้ยาวนะครับ ช่วยกดติดตามกดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับผม ช่างหมูบาร์เบอร์ครับผม นี่ไม่มีอะไรครับลูกค้ารอรอ อ๋อรอก็ดีเลย